วอลเลเกนอโอชัวเคยาสวัสดีครับคุณผู้ชมจอและแอพาคุณผู้ชมไปเที่ยวน้ำตกเล็กๆ อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะครับ ตอนนี้กำลังเดินลงเขานะครับ ผมทางค่อนข้างชันเลยนะครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวังน้ำตกอยู่ข้างล่างนะ ก่อนที่จะไปชมน้ำตกระหว่างทางก็จะเจอกับดอกไม้นานาพันธุ์หลากหลายชนิดเลยจอแรกก็ไม่รู้จักว่าเป็นดอกอะไร แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ก่อนที่จะไปชมน้ำตกนะ ก็ขอแวะชมทุ่งนากันก่อนครับคุณผู้ชมเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ทุ่งนาสวยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับที่ไหลเข้าทุ่งนานะครับ ผมแต่ยังไม่ถึงน้ำตกที่จอแอจะพาไปชมนะ ก็มันก็จะไหลเข้านาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็หาชมได้ยากนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ สวยงามไหมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือน้ำตกนะครับที่จอละแอจะพาเข้าไปชมนะครับ เป็นยังไงสวยไหมเล็กๆนะครับ อาจจะไม่สวยเหมือนทีลอซูนะครับ ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้อย่างสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมาอยู่ด้วยนะครับ มีแค่จอละแอคนเดียวนะครับ ผมว่างๆนี่ต้องมานั่งมานอนอยู่ที่นี่เลยนะครับ เป็นไงครับสวยไหมก็จอละแอก็ขอหยุดพักเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ชมเสียงธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับ ใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจผมชื่อจอละแอจอละแอไปไหนด้วยครับ แอดโด